รู้ข่าวร้อนดาราดังก่อนใครกับ เอส เอ็ม เอส ข่าวดารานิวพลัสทดลองใช้ฟรี สิบห้า วัน สมัครง่ายๆเพียงกดดอกจัน สี่ สอง หก สี่ แปด สอง สาม สาม หนึ่ง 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 แล้วโทรออก
พี่รุจครับเป็นไงบ้างอ่ะรวมรวมแก๊งเดอะสตาร์ก่อนเป็นไงบ้างครับคราวนี้มารวมกันหลายรุ่นมีรุ่นไหนใครยอม
ซ้ายเดียว ซ้ายไหม
ก็คงไม่มีครับเพราะเพราะเราเป็นพี่น้องกันแล้วก็ต้องบอกว่าพวกเราก็ดีใจที่ได้มีโอกาสทำงานกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ เชื่อว่าทุกคนคงใช่ไหมใช่กันครับผมใช่ครับ
เหมือนมันพูดยังไม่รู้นะ เหมือนไฟบังคับยังไง
แต่ว่าผมว่านะครับจริงๆต้องถามพี่อาร์นะเพราะพี่อาร์เป็นคนที่อายุ ค่อนข้างที่จะอันดับต้นๆของ
หมายถึงรุ่น
พวกเราในวันนี้
ค่ะเราเป็นรุ่นสี่พี่รุ่นสามเรา
อุ้ยพี่จิ๋วรุ่นหนึ่งไปได้ยังไง
เงียบเลยอ่ะเงียบ
ตัวเล็กไงตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก ครับ
วันนี้ซ้อมเป็นไงบ้างคะเมื่อกี้ซ้อมกันเพลงอะไรบ้างเอ่ย
ซ้อมเพลงอะไรกันไปบ้างเมื่อกี้ก็เป็นเมดเล่เดอะสตาร์นะคะ ที่พวกเราเดอะสตาร์ก็ขึ้นไปร้องด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีเพลงเดี่ยวของแต่ละคน แล้วก็รวมกันเพลงมากมายของพี่บี้ค่ะ
ครับ
เสียงนี่เป็นไงครับแก้มใคร
ต้องบอกว่าเสียงดีมากจริงๆ
นี่แหละฮะ
ทุกคนแบบว่าเต็มที่มาก
แค่ซ้อมนะครับพี่แก้ม
ใช่ครับ
เราบอกว่าซ้อมเฉย
กระจกร้าวไปแล้วสองสองบาน
ครับห้องเลยครับครับห้องจริง
ลำบากไหมครับมันอยู่กันเยอะๆจับปูใส่กระด้งยังไงใครใครป่วนอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าสนุกสนานดีนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับเราได้มารวมรุ่นกันใช่แล้วได้มีโอกาสสนุกสนานกันใช่ครับโดยเฉพาะมีตัวป่วนหลายคนมากเลยครับเช่นเช่น
อะไรครับ
น้องเล็กครับน้องเล็กพูดหน่อยน้องเล็ก
อ๋อน้องฤทธิ์เหรอครับน้องฤทธิ์ก็เป็นน้องใหม่ก็ขอ น้องทำไม ก็มีอะไรก็แบบว่าให้พี่ๆเฮฮาเฉยเราอ่าเราอาจจะอ่าร้องเพลงไม่ค่อยเก่งมากแล้วก็มาเน้นฮาเอากับพี่
เราเรามาเริ่มเรื่องการแต่งตัวของน้องฤทธิ์วันนี้ดีกว่า
แต่งเต็มมากจริง
นี่คือซ้อมไหมครับ
ๆไม่ใช่หลาย ๆ คนก็เข้าใจว่าน้องฤทธิ์แต่งมาเพื่อวันนี้นักข่าวเข้าน้องฤทธิ์แต่งตัวมาเต็ม ไม่ใช่แต่น้องฤทธิ์อ่านรายอ่านรายการก่อนน้องฤทธิ์ก็เลยแต่งตัวเต็มอย่างนี้มาคือแบบไม่ได้แบบตั้งใจจัดเต็มมานะครับ
น้องฤทธิ์ น้องฤทธิ์
เอาวันวันเอาวันก็ต้องน้องฤทธิ์ไงเพราะว่า พี่พี่ๆอาวุโสเยอะก็น้องฤทธิ์
น้องฤทธิ์
รีบอย่าเน้นครับรีบอย่าเน้น
พี่นกเต้นอะไรนะครับ
พี่แข่งปีหน้า
อ๋อ
ปีหน้าที่เขาก็ลดอายุด้วยครับ
เกี่ยวอะไรเกี่ยวอะไร
ห้า
มันแรงกว่านี้
โอ้ยี่หกแล้ว
พี่นก
นี่จะไปยืนทำไมตรงนี้เนี่ย
พี่นกกับพี่นกกับเวทีคอนเสิร์ตนี่อาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยๆเป็นไงบ้างครับพี่
เป็นบุญของผู้ชม เขินนะเนี่ยเพราะว่าแบบนี่ดูสิเนี่ยมาทำไมก็ไม่รู้
ความพร้อมเป็นยังไงบ้างครับพี่เพราะว่าแต่ละคนเขาก็แบบนักร้องมาทางนักร้อง
ไม่ใช่มาเหอะพวกเนี้ย ร้องงั้นงั้นอ่ะ
โอ้ ตรงนี้ตรงนี้
เราขายหน้าตาอะไรอย่างเงี้ย
เราขายหน้าตา ขายขายฮา
ไปด้วยกันนะครับ
ใน part ละครเวทีด้วยค่ะแล้วก็จะมีช่วงท้ายที่ต้องหมู่มวลกันด้วยนิดนึงค่ะ
น้องแก้มนะคะความพร้อมในของเดอะสตาร์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้อย่างที่เห็นพวกเราเต็มที่กันมากรักกันมากด้วย นะคะก็
ครับ
ค่ะ น้องลิศมาเสริมทัพด้วยค่ะเราก็เลยแบบรู้สึกปลาบปลื้มกว่าเดิมด้วยน้องลิศไม่งั้นเราร้องเพี้ยนมากจริงๆ
คือตอนแรก ตอนแรกน้องฤทธิ์น้องฤทธิ์กลัวว่าพี่แก้มจะร้องเพลงเพี้ยนแล้วก็ร้องเพลงไม่ไหว
แต่น้องบอกแก้มอย่างนี้
เขาก็เลยว่าต้องส่งน้องฤทธิ์มาช่วยแล้วแหละเดี๋ยวพี่แก้มร้องเพลงไม่ได้เดี๋ยวหลงคีย์
เหรอครับ
นี่ไง ใช่ฤทธิ์ก็เลยต้องแบบมาร้องกับพี่แก้มด้วย ต้องพี่แก้มต้องขอบคุณฤทธิ์จริงๆ
พี่ขอบคุณฤทธิ์มากค่ะ
ครับครับไม่เป็นไรครับฤทธิ์ช่วยได้เสมอ
ครับ อ๋อก็วิดีโอก็พร้อมเสมออยู่แล้วครับให้ทำอะไรก็ทำครับ
เขาว่ายังไงครับ
ก็เล่นสองเพลง
เอออย่าเพิ่งไปบอกเขา
ไม่รู้ไม่บอก
อะไรเนี่ย
วันนี้ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งนะคะไปไปแจมสร้างสีสันให้ดนตรีแบบมีความหลากหลายยิ่งขึ้น
แต่เอาไปว่ามีหนึ่งเพลงต้องแจมกับพี่นกด้วย
เพลงแดนด้วยนะ
เพลงแดนด้วยนะ
ไม่ใช่เพลงช้านะคะ
ไรเออร์แล้ว สรุปก็รู้หมดแล้ว ค่ะ
พี่จิ๋วหน่อยพี่จิ๋วพี่จิ๋ว
รุ่นหนึ่ง
รุ่นหนึ่งของเรา
พี่จิ๋ว
รุ่นแรกเลย
พี่จิ๋วพี่จิ๋วต้องแอปเบลลงมาเลย
อ๋อไม่นะคะปกติค่ะ
เหมือนเรามาพูดข่มกันยังไม่รู้
เป็นไงบ้างพอมาอยู่รวมกันหลายๆรุ่นแล้วเราแบบนั้นรุ่นหนึ่ง
เนียนๆนะคะกลมกลืนค่ะ
เข้ากันได้เข้ากันได้
สบายมากค่ะก็อายุใกล้ๆกัน
ถูกค่ะ
ใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรแค่ตัวแก้มก็เกินพี่ไปแล้ว
แก้แล้วค่ะ
ค่ะก็ดีใจค่ะแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่พวกเราเองก็ได้มีส่วนร่วมในคอนเสิร์ตครั้งนี้ซึ่งเป็นคอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะแล้วก็จากที่ซ้อมกันก็คิดว่ามันคงจะออกมาดีมากๆแล้วก็สนุกมากๆ
ครับ
ทำไมพี่บอกมีสาระ
หารหารค่าตั๋วแล้วเนี่ย จ่ายคนละบาทอ่ะ ศิลปินแบบล้นเวทีมาก
เยอะมาก
พูดกันคำนึงขาย
เอาเขาเรียกว่าพี่บอยเอาให้คุ้มครับงานนี้ ยี่สิบ ปีทั้งที
ครับ เดอะสตาร์ฝั่งอีสานนี่เขาจะแบบขายหน้าตากันทุกคนไหมที่อาริสรุดอะไรเงี้ยดูแบบ
ยัง
เฮ้ยอันนี้พอได้นะอันนี้ได้แล้วเหรออันนี้ได้ ได้กับเขาอยู่เหรอ
จริงๆแล้วยังมีอีกนะครับที่วันนี้ที่วันนี้ติดงานแล้วไม่ได้
ใครใครนะใครนะใครนะ
คนมีน้องโตโน่นะครับแล้วก็สิงโตครับ
รอกันนะ
ส่วนบี้ก็วันนี้ไปเกาหลีนะครับปฏิบัติภารกิจเพื่อชาติอยู่นะครับ
ชาติเรา
ครับผม
คอนเสิร์ตในครั้งนี้จะมีอะไรเซอร์ไพรส์แฟนๆบ้างไหมครับ
เพราะทุกอย่างเป็นเซอร์ไพรส์หมด
โอ้โห
มันต้องมันต้องบอกว่ายิ่งใหญ่จริงๆนะครับแล้วก็ศิลปินดาราเยอะมากๆนะครับยังไงก็คิดว่าต้องมันต้องสนุกแน่ๆนะครับสนุกแน่ๆชัวร์
พี่นกทิ้งท้ายฝากเชิญชวนแล้วกันครับ คนที่มีบัตรอยู่แล้ว
คนที่มีบัตรอยู่แล้วก็สบายใจได้ค่ะว่า
เพราะว่า
คือไม่ต้องลุกไปไหนเข้าห้องน้ำกินข้าวมาให้เรียบร้อยนะคะเพราะว่าคุณจะไม่ได้ออกไปจากเก้าอี้ของรัชดาลัยเลยเพราะฉะนั้นแบบว่าตั้งแต่ต้นจนจบ มันจะแบบมีความพิเศษอยู่ในทุกๆช่วงเลยนะคะเพราะว่าคุณบอยตั้งใจกับคอนเสิร์ตนี้มาก
ครับผม
ก็ขอให้สนุกนะคะ เพราะเราทุกคนก็สนุกสนาน
ครับ
การซ้อมอย่างมากซ้อมกันอย่างหนักหน่วงมากทุกวันเลยนะคะตอนนี้จนถึงวันเล่นเลยค่ะ
ครับผมแล้วก็ใครนะครับที่อาจจะไม่ได้มานะครับเพราะว่าบัตรเต็มไปแล้วนะครับก็ไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะว่าจะมี วี ซี ดี ออกมา
ใช่
ปั๊ม วี ซี ดี เลยตอนนี้
ขายของอนาคตด้วยต่อเลยนะครับผมยังไงก็ไม่ต้องห่วงครับใครที่ไม่ได้มาก็ติดตามชม วี ซี ดี ได้ครับ
ค่ะ
โอเค